6 เดือนแรกก็เห็นเลยนะว่าตลาดของ Hybrid เนี่ยโต ตลาดของไฟฟ้าโตแต่โตน้อย ตลาดของสันดาปลดลง เนื่องจากว่า Hybrid เนี่ยได้รับความนิยมสูงมาก มันก็เลยกลายเป็นเหมือนพลังงานทางเลือกอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ BEV ก็คือแบตเตอรี่ EV เป็นรถ EV ที่พลังงานนี่มาจากแบตเตอรี่ แต่ถ้าเป็น HEV เนี่ยมาจาก Hybrid เนี่ย Hybrid นี่ก็คือจากไอตัวเชื้อเพลิงที่เติมเนี่ยเป็นน้ำมันเนี่ยนะ แต่เอามาทำเป็นไฟฟ้า ให้ไฟฟ้าขับ Plug-in Hybrid ก็คือเสียบเป็นไฟฟ้าเข้าไป วิ่งได้พอหมดปั๊บก็เอาน้ำมันนี่แหละทำเป็นไฟฟ้า เก็บเอาไว้แล้วเอามาใช้ ทำนองนั้นครับ พอตลาดโดยรวมมันลดลง เราก็ต้องมาดูว่ามันลดตรงไหนและมีบางอันเพิ่มด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยมันก็พอจะมองเห็นว่าคนไทยเราเวลาจะเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ยพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มชะลอ แล้วก็ไปหาทางเลือกตลาด Hybrid เนี่ยผมพูดอยู่นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ EV มันเริ่มทะลักเข้ามาเนี่ย ผมก็บอกว่าไอ้คนไทยที่เราจะเปลี่ยนจากสันดาปเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันต้องการสะพานเชื่อม สะพานเชื่อมที่ผมหมายถึงก็คือรถ Hybrid และ Plug-in Hybrid Hybrid นี่ง่ายหน่อย บริษัทต่างๆที่ผลิตมาให้เนี่ยเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ใช้ไอ้แรงขับเคลื่อนของรถ หรือว่าแรงเฉื่อยของรถเนี่ย เช่นตอนที่เราเร่งรถ หรือว่าตอนที่เราเบรกรถเนี่ย เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาชาร์จเป็นไฟเก็บในแบตเตอรี่ แล้วเอาแบตเตอรี่นี้มาใช้ พอหมดก็ใช้จากน้ำมัน กับอีกแบบหนึ่งก็คือ Plug-in Hybrid อันนี้มันมีเรื่องไฟฟ้านี่เข้ามาเชื่อมนิดหน่อย ทำให้เราเรียนรู้ว่าไอ้การชาร์จไฟเนี่ยมันทำยังไงปลั๊กเสียบยังไง แล้วก็ใช้เวลายังไงทำนองนี้นะครับ แต่ความหมายของการ Plug-in Hybrid เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเอาไฟเนี่ยมาใช้วิ่งยาว ไฟฟ้าที่เก็บได้จากการชาร์จเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณ 20-30 โลก็หมดละ นอกนั้นก็คือเอาไฟฟ้าที่มาจากน้ำมัน ตรงนี้ก็คือเป็นการเหมือนเชื่อมต่อระหว่าง 2 ระบบ คือระบบที่เป็นระบบดั้งเดิมสันดาปกับระบบไฟฟ้าใหม่ อันนี้มาเสียบอยู่ตรงกลาง ซึ่งความจริงคนไทยเราเนี่ยน่าจะต้องไปหาจุดกลางก่อน แทนที่เราจะกระโดดไปใช้ไฟฟ้าเลย แต่เอาละอย่างว่าการที่ผมไปพูดด้วยเหตุและผลเนี่ยมันจะต่อสู้กับเรื่องความเห่อลำบาก คนไทยเวลาเห่ออะไรแล้วเนี่ยเหตุผลเอาไว้ก่อน ผมเชื่อว่ารถ Hybrid เนี่ยซึ่งตลาด 6 เดือนแรกก็เห็นเลยนะว่าตลาดของ Hybrid เนี่ยโต ตลาดของไฟฟ้าโตแต่โตน้อย ตลาดของสันดาปลดลง เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นก็เป็นอะไรที่เราเรียนรู้จากตัวเลขการขาย และก็ความนิยมของผู้คนคนไทยเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของรถสันดาปภายในแบบเดิม Hybrid Plug-in Hybrid ซึ่งอยู่ตรงกลาง และก็รถไฟฟ้า การส่งเสริมของรัฐบาลเนี่ยก็เป็นการเหมือนประกาศล่วงหน้า คือตอนนี้เนี่ยคนที่ใช้รถ Hybrid เนี่ยนะครับเขาต้องเสียภาษีประมาณ 16% อยู่ แต่ว่ารัฐบาลเห็นว่าตั้งแต่มกราปี 71 ถึงปี 75 หรืออะไรเนี่ยนะครับเขาจะลดเพิ่มเป็น 8% จาก 16 เนี่ยเก็บแค่ 8 ว่างั้นเถอะ แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะครับว่านี่เป็นการบอกล่วงหน้าไปตั้งหลายปีนะ จะเริ่มปี 71 นะตอนนี้มาบอกทำไม เขาซื้อตอนนี้ก็ยังไม่ได้ส่วนลดอะไรทั้งสิ้นเลย ต้องไปซื้อตอนปี 71 ซึ่งไปบอกใกล้ๆนั้นก็ได้ เพราะเรายังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนชุดหรือเปล่า แล้วก็อาจจะคิดใหม่หรือเปล่าไม่รู้ไง ต้องรอดูกัน นะแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลบอกเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ราคาของรถ EV ที่เป็น HEV เนี่ยราคาต่ำลงหน่อย ตอนนี้การพัฒนาระบบไฟฟ้าที่มาใช้กับรถยนต์หรือว่ายานยนต์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ไปเน้นที่เอกชนส่วนใหญ่แล้ว โดยเฉพาะอย่างปตท.เนี่ยซึ่งเขาก็มีเน้นเรื่องนี้ด้วยเรื่องไฟฟ้าที่เขาทำขึ้นมา ต่อไปในปั๊มก็จะมีที่เติมไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตอนนี้เอกชนเนี่ยเป็นคนทำ แต่รัฐบาลพอทำออกมาแล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันเหมือนหมดแรงไปดื้อๆ แล้วก็ไม่มีการทำต่อ สิ่งที่ทำไปแล้วก็ไม่มีคนมาใช้ ผมจำไม่ได้ตรงพญาไทหรืออะไรเนี่ยนะเมื่อก่อนนี่โอ้โห รัฐบาลเข้ามาตั้งไว้นะฮะเป็นร้อยตัวเลยที่ชาร์จนะครับ หวังว่ารถที่ใช้ไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นมาก แต่ปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้นไม่มากเหมือนอย่างที่เขาคิดนะครับ ที่ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นที่จอดรถ คือตอนนี้คนที่เป็นรถไฟฟ้าที่อยากจะมาชาร์จเนี่ยพอเข้ามาถึงก็จะเห็นว่าอ้าวรถที่ไม่ใช่ไฟฟ้าต้องมาจอดกันหมดแล้ว ตัวเองก็เลยไม่มีที่ชาร์จ คือรัฐบาลเวลาส่งเสริมแล้วก็ไม่ค่อยตามเนี่ยฮะ มันก็เลยเป็นอะไรที่คนใช้ก็ไม่ค่อยนิยมด้วยครับ คือถ้ามองแล้วเนี่ยตลาดตรงกลางเนี่ยเนื่องจากว่า Hybrid เนี่ย เท่าที่ดูมาครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความนิยม สูงมากต้องเรียกอย่างนี้ว่าสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเห็นว่ารถเรียกว่าทุกยี่ห้อในเมืองไทยเนี่ยที่ไม่ใช่จีนนะครับ จะมี Hybrid เนี่ยอยู่ด้วยทั้งหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนพลังงานทางเลือกอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ เป็นจีนเนี่ยบางยี่ห้อก็มี แต่ส่วนใหญ่ จะมีไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีและเหมาะสม คือถ้าเราสามารถใช้ Plug-in Hybrid ได้เนี่ย มันจะเป็นทางเลือกตรงกลางที่ใกล้กับ EV ที่สุดนะครับ แต่ยังไงก็ตามยังต้องเติมน้ำมันอยู่ ตรงนี้เนี่ยก็คือ Hybrid Plug-in Hybrid เป็นสะพานเชื่อมก่อนที่รถสันดาปจะก้าวไปสู่รถไฟฟ้าเต็มตัวครับ